แต้วจัดให้เผยภาพคู่พี่อั้มเปิดตัวว่าที่ลูกสะใภ้ใหญ่สะใภ้เล็ก หลังมีเสียงเรียกร้องจากแฟนๆ อยากเห็นภาพคู่ของสองนางเอกสาวต่างช่องอย่างอั้มพัชราภา และแต้วณฐพร ที่ตอนนี้อยู่ในฐานะว่าที่สะใภ้ใหญ่สะใภ้เล็ก ตระกูลพรประภาคู่กันบ้าง หลังต่างฝ่ายต่างไปร่วมแสดงความยินดีกับหวานใจของตัวเองในวันเปิดตัวร้านอาหารใหม่ ของหนุ่มพกประธานวง แฟนสาวอั้มและหนุ่มนายประนายแฟนสาวแต้ว เมื่อวันก่อนแต่ก็ยังไม่มีภาพคู่ร่วมเฟรมของสองสาวออกมาเลย ล่าสุดสาวแต้วก็จัดให้ตามคำเรียกร้อง เผยภาพกับพี่อ้ำคนสวย พร้อมแคปชั่นอีกฝ่ายว่า นางฟ้างานนี้แฟนๆ ต่างก็เข้ามากดไลค์และชื่นชมสองสาวว่าสวยคูณสองไปเลยจ้า